ตอนที่35ถูกสับเปลี่ยน หยวนจือนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงหมอซึ่งมีเว่ยฉีและซ่งเหมาคอยดูแลทีแรกเขาก็คิดว่าตัวเองบาดเจ็บแค่ทางร่างกายแต่ไม่คิดว่าพวกมันจะเคลือบยาพิษด้วยดีที่ได้ท่านหมอที่เดินทางมาพร้อมกับขบวนช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นคงได้ไปเยือนปอโลก คิดแล้วก็แค้นเจ็บใจเหลือเกินไม่คิดว่าหญิงงามที่เขาหลงไหลจะใจร้ายอำมหิตคิดฆ่าให้ตายถึงเพียงนี้หากเขายังไม่เปิดโปงความชั่วให้ท่านแม่ทัพเซียวได้รู้ความจริงคงนอนตายตาไม่หลับพอฟื้นขึ้นมาจึงไม่อยากรอช้า เขาอยากเห็นนางได้รับผลกรรมเร็วๆเซียวหลังหยามาถึงโรงหมอด้านหลังซึ่งให้ปิดเอาไว้เป็นความลับเพราะเขาไม่รู้ว่าจะมีคนใหญ่โตอย่างแม่ทัพหลัวร่วมด้วยหรือไม่จึงไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่นต้องป้องกันเอาไว้ก่อนและเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้ คารวะท่านแม่ทัพใหญ่ขอรับหยวนจือแบกสังขารลุกขึ้นพยายามค้อมกายแต่ทำได้เพียงแค่ส่วนหัวใบหน้าขาวซีดพยายามเปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบาก อื้อนั่งดีๆเถอะข้ายังต้องถามเจ้าอีกมากแม่ทัพหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงเข้มถึงอย่างไรคนผู้นี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ครอบครัวเขาต้องลำบากจะให้เป็นอันใดไปก่อนไม่ได้ ขอรับ หยวนจือเอ่ยใบหน้าของเขาบ่งบอกถึงความสำนึกผิด เจ้าเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ข้าฟังอย่างละเอียดว่าเกิดสิ่งใดขึ้น แล้วมีใครอยู่เบื้องหลังบ้างเซียวหลังหยาเอ่ยเขาไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อ8 ปีที่แล้วตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งเป็นแม่ทัพแดนใต้ ตอนนั้นหลัวเย่วหลิน นางหลงรักท่านเป็นอย่างมาก ถ้าซ่งเหมายังจำได้ ตอนนั้นนางทำทุกวิธีเพื่อเอาชนะใจท่านหยวนจือหันไปทางซ่งเหมา ซึ่งอีกฝ่ายก็พยักหน้ายืนยัน ตอนนั้นข้ายังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นจนวันที่ท่านแม่ทัพแต่งงานกับฮูหยิน นางก็เริ่มวานให้ข้าช่วยโดยใช้ความโง่เขลาของข้าที่หลงรักนางมาตลอด หยวนจือหยุดหายใจและความเจ็บปวดที่มันตีรื้นขึ้นจนแน่นอก ไม่ว่าจดหมายกี่ฉบับที่ท่านเขียนขึ้นมา นางจะเป็นคนเปิดอ่านและเลียนแบบลายมือเขียนขึ้นใหม่ โดยที่เนื้อหาต่างออกไปจากต้นฉบับ แต่ส่วนจดหมายของกองทัพนางจะไม่ยุ่ง เซียวหลังหยากำหมัดแน่นไม่คิดว่านางจะกล้าทำถึงเพียงนี้ ฉบับแรกเริ่มตอนที่ท่านส่งไปหาครอบครัวเพื่อแจ้งเรื่องแต่งงาน หยวนจือเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีต8 ปีที่แล้ว ท่านพ่อท่านแม่พี่ใหญ่ลูกมีข่าวดีจะบอกพวกท่านลูกได้พบหญิงถูกใจและอยากแต่งงานใช้ชีวิตกับนางตลอดไป นางมีนามว่าเมิ่งจืออี้คราแรกคิดว่าจะเชิญพวกท่านมาที่นี่เพื่อมาสู่ขอนางแต่มีเหตุบางอย่างให้ต้องรีบแต่งโดยมิทันได้แจ้งล่วงหน้าตอนนี้ลูกกับนางกำลังจะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วเอาไว้ลูกจัดการทางนี้เสร็จจะพานางไปไหว้ขอขมาพวกท่านขอรับเซียวหลังหยา เซียวหลางหยาอ่านทวนจดหมายซ้ำอีกครั้งแล้วยกยิ้มหวังว่าบุพการีทั้งสองและพี่ใหญ่จะร่วมยินดีกับเขาตอนนี้ชายแดนค่อนข้างตรึงเครียดหากจะทิ้งไปก็เกรงจะเกิดข้อผิดพลาดจนยากจะแก้ไขอีกอย่างตนเพิ่งจะมาประจำที่นี่ได้เพียงแค่8 เดือนเท่านั้นหลายสิ่งอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางอย่างที่ควรจะเป็น หยวนจือนำจดหมายไปส่งให้แม่ทัพใหญ่ทีแล้วจดหมายฉบับนี้ส่งไปที่จวนท่านเจ้ากรมตุลาการด้วย ขอรับท่านแม่ทัพ สิ่งแรกที่เขาควรทำตอนนี้คือปิดเรื่องราวที่เมิ่งจืออี้ถูกใส่ร้ายเสียก่อนถึงแม้ว่านางจะดูไม่สนใจกับเรื่องราวฉาวโฉ่พวกนั้น แต่แววตาเศร้าของนางไม่อาจปิดบังได้และยิ่งมีชายมากหน้าหลายตาวงเวียนเข้าไปที่บ้านนางทำให้เขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ต้องจบในเร็ววัน หยวนจือ เจ้าจะไปส่งหนังสือที่ไหนอีกหรือเสียงหวานเอ่ยทักเมื่อเห็นเขาเดินออกมาจากห้องทำงานของแม่ทัพแดนใต้ คุณหนูหลัวข้าจะไปเมืองหลวงขอรับคุณหนูมีสิ่งใดฝากให้ข้าไปหรือไม่เขาเอ่ยตอบนางด้วยรอยยิ้มอ่อนละมุนเขาหลงไหลในรอยยิ้มนี้มานานแล้ว เช่นนั้นเจ้าตามข้าไปเอาที่ห้องได้หรือไม่ข้ามีรายการฝากซื้อของที่เมืองหลวง หยวนจือมีตำแหน่งหน้าที่เป็นทหารเดินส่งสารต่างๆของกองทัพแดนใต้ไม่ว่าจะสารสำคัญหรือจดหมายใดที่ผู้บังคับบัญชาสั่งเขาก็ต้องไปทุกที่ ชายหนุ่มเดินตามเข้าไปยืนรอหน้าห้องแต่ทว่านางกลับจูงมือเขาเข้าไปด้านในไม่ดีหรอกกระมังข้าน้อยเป็นชายมิสมควรเข้าห้องคุณหนูถึงแม้เขาจะหลงรักนางแต่ก็รู้ว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควร ข้ารู้ว่าเจ้าแอบชอบข้ามานานแล้ว อีกอย่างที่ผ่านมาเจ้าก็ดีกับข้ามาก มือเรียวเล็กลูบไปตามท่อนแขนแกร่งของเขาแล้วจูงเข้าไปในห้องนั่งลงก่อนสิ หัวใจชายหนุ่มเต้นตึกตักรัวเป็นกลองนี่คงเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาในห้องส่วนตัวของนาง หากรองแม่ทัพหลัวเห็นเข้าเขาคงจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักเป็นแน่ ไม่ต้องกลัวท่านพ่อไม่อยู่เจ้ารอสักครู่นะข้าขอหากระดาษที่จดก่อนนะ เอาไปไว้ไหนนะร่างบอบบางมองหาไปทั่วโต๊ะเขียนหนังสือแต่ก็ไม่พบ นางจำไม่ได้ว่าเอาไว้ที่ใด จึงเอื้อมมือไปหยิบกล่องที่วางอยู่บนตู้ แต่เพราะความสูงไม่พอจึงทุลักทุเลพอควรด้วยความไม่ระวังกล่องที่นางเอื้อมนั้นจึงทำท่าจะตกลงมา คุณหนูหลัวระวังหยวนจือมือเร็วรีบคว้าตัวนางดึงออกมาก่อนที่เจ้ากล่องปัญหาจะหล่นใส่ไม่เป็นไรใช่หรือไม่เขาเอ่ยถามนางด้วยความเป็นห่วง อื้อขอบคุณเจ้ามากถ้าไม่เช่นนั้นหัวข้าคงแตก นางว่าแล้วซบลงกับอกของเขาอย่างหาที่พึ่งหยดน้ำตาเล็กๆไหลออกมาเป็นทาง ท่านร้องไห้ทำไมหยวนจือรู้สึกตกใจไม่น้อย ฮึกข้าเจ็บใจที่ไปหลงรักคนไร้ใจคนนั้นหากข้าเลือกเจ้าแต่แรกคงไม่ต้องมาเสียใจเช่นนี้ นางยกมือเกี่ยวรอบตัวเขาแล้วกอดแน่นหยวนจือ เจ้าดีกับข้าจริงๆคุณหนูหลัวข้าว่าเราทำแบบนี้ไม่เหมาะสมหยวนจือยืนนิ่งเป็นท่อนไม้ไม่กล้าแตะตัวนาง แล้วสิ่งใดคือเหมาะสมเล่า ในเมื่อเจ้าดีกับข้าปกป้องข้าได้เหมือนกัน นางเงยหน้าสบตามองเขาปากบางเบะคว่ำน้ำตาไหลอย่างน่าสงสาร แต่ข้าน้อยเป็นแค่ทหารยศธรรมดาเท่านั้นมีหรือจะคู่ควรบุตรสาวของท่านรองแม่ทัพกัน ขอเพียงแค่เจ้าตั้งใจทำงาน ข้าจะให้ท่านพ่อช่วยผลักดันเจ้าถึงแม้จะไม่ถึงขั้นเป็นแม่ทัพแต่เป็นนายกองก็ยังดีกว่ามิใช่หรือ นางเอ่ยเสนอริมฝีปากบางยกยิ้ม ท่านจะรอข้าจริงหรือ ถ้าเจ้ายังรักข้าและต้องการข้าข้าจะรอวันนั้นแต่ ตอนนี้ข้าไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วข้าถูกเซียวหลังหยาหักหน้าแทบจะต้องแทรกแผ่นดินหนีข้าอับอายเหลือเกินฮือ นางแซงร้องให้หนักขึ้น คุณหนูหลัวไม่ต้องร้องสักวันเรื่องก็จะถูกลืมเลือนไปเอง ท่านอย่างร้องเลยนะ เขายกมือปาดน้ำตาให้นางรู้สึกสงสารจับใจ ข้าอยากแก้แค้นหยวนจือเจ้าช่วยข้าที ทำอย่างไรหรือ จดหมายนั่นที่เขาเขียนให้กับครอบครัวขอข้าอ่านได้หรือไม่นางอ้อนวอนขอนะหยวนจือช่วยข้าแก้แค้นทีไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเสียหน่อยนะนะ มันไม่ได้ข้า ไหนเจ้าว่ารักข้าไม่อยากอยู่กับข้าไปตลอดแล้วหรือ ด้วยถูกความรักครอบงำทำให้หยวนจือจำต้องมอบจดหมายของผู้เป็นนายมอบให้กับนางแต่จดหมายของกองทัพข้ามอบให้ท่านไม่ได้จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วริมฝีปากบางใส่แยยิ้มร้ายในเมื่อนางไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังมีความสุขเมื่ออ่านใจความในจดหมายแล้วทั้งหมด นางจึงได้คัดลอกฉบับใหม่ขึ้นมา ท่านพ่อท่านแม่พี่ใหญ่ลูกมีข่าวดีจะบอกพวกท่านลูกได้พบหญิงถูกใจและอยากแต่งงานใช้ชีวิตกับนางตลอดไป นางเป็นบุตรีของรองแม่ทัพหลัวตอนนี้ลูกกับนางกำลังคบหาดูใจกันอยู่หากตกลงปลงใจกันเมื่อไหร่ ต้องรบกวนพวกท่านมาสู่ขอนางให้ลูกด้วยรักและคิดถึงเซียวหลางหยา หลัวเย่หลินรีบยัดจดหมายลงไปในซองเดิมยื่นให้กับหยวนจือ ทำเช่นนี้จะดีหรือ เชื่อข้าสิก็แค่เปลี่ยนข้อความนิดหน่อยเท่านั้น เรื่องดีเหมือนกันน่านางยิ้มให้เขาอย่างเอาใจเก็บจดหมายฉบับเดิมเอาไว้เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะสลับเปลี่ยนดังเดิม หยวนจือพยักหน้ารับรู้ หากกลับมามีจดหมายจากทางนั้นด้วย เจ้าต้องให้ข้าอ่านก่อนนะ นางกำชับหนักหนา ในเมื่อจะทำลายก็ต้องให้แนบเนียน ได้เช่นนั้นข้าไปก่อนนะ หลังจากกลับเมืองหลวงเขาก็นำจดหมายตอบกลับของเซียวฮูหยินมอบให้กับหลัวเย่หลินแต่ทว่ารอบนี้นางเปิดอ่านเพียงเล็กน้อยแล้วเอาจดหมายที่นางเขียนเอาไว้แล้วใส่ลงไปแทน ส่วนต้นฉบับก็เผาทิ้งต่อหน้าต่อตา หากในนั้นมีเรื่องสำคัญเล่า ข้าอ่านแล้วไม่มีเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญคือฉบับนี้ต่างหากเจ้ารีบนำกลับไปให้ท่านแม่ทัพเซียวเถอะนางเอ่ยบอกเขาพร้อมกับเขย่งเท้าขึ้นจุมพิตข้างแก้มเป็นรางวัลเจ้าจะไม่หักหลังข้าใช่หรือไม่ ไม่อยู่แล้ว ถึงแม้จะรู้สึกผิดในใจแต่เพื่อคนที่เขารักเขายอมทำตามใจนางเพื่อที่นางจะได้รู้สึกดีขึ้น แต่เขาก็อยากรู้ว่านางเขียนสิ่งใดลงไปพอรับร่างนางจึงได้ลองเปิดอ่านดู เซียวหลังหยาเจ้าลูกโง่หากเจ้าแต่งงานกับหญิงชาวบ้านธรรมดาคนนั้นก็อย่าได้คิดเหยียบเข้าจวนสกุลเซียวอีกต่อไปอย่ามาทำให้ข้าและบรรพชนต้องอับอายเพราะการกระทำไม่คิดหน้าคิดหลังของเจ้าสาวงามที่ข้าเลือกเอาไว้เจ้ากลับปฏิเสธไปคว้าเอาดินกรวดมาเชิดหน้า หากเจ้านำนางกลับมาที่จวนอย่ามาเรียกว่าข้าท่านแม่อีกแต่หากเจ้ายังเห็นแม่สำคัญก็กลับมาแต่งงานกับคนที่ข้าเลือกแล้วข้าจะให้อภัยในสิ่งที่เจ้าทำอย่างมู่อัน เซียวหลังหยาได้อ่านข้อความก็กำหมัดแน่นด้วยความโมโหเหตุใดมารดาของเขาถึงได้ไร้เหตุผลเช่นนี้เขาไม่มีวันจะทำตามที่มารดาสั่งในเมื่อไม่ให้เขากลับไปเหยียบที่จวนเขาก็จะไม่ไป ตั้งแต่นั้นมาหากมิใช่เรื่องสำคัญใดที่ต้องส่งถึงพี่ชายเขาก็แทบจะไม่ส่งจดหมายกลับบ้านและทุกครั้งที่มีจดหมายมาถึงข้อความในนั้นมีแต่การต่อว่าให้เจ็บช้ำน้ำใจไม่ยอมรับเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาที่เกิดกับสตรีธรรมดาจึงทำให้เขาห่างเหินจากทางบ้าน จะหาว่าเขาอกตัญญูก็ไม่เป็นไรแต่เขาไม่อาจทิ้งภรรยาและลูกๆที่น่ารักทั้งสองได้จริงๆตอนที่36ลงโทษคนทำผิด เหมือนว่าสวรรค์อยากกลั่นแกล้งคนอกตัญญูเช่นเขาเมื่อมีราชโองการให้กลับไปรับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ที่เมืองหลวงมันน่าจะเป็นเรื่องดีหากไม่มีจดหมายอีกฉบับที่สั่งให้เขาไปประจำการแทนแม่ทัพทิศประจิมที่ถูกฝ่ายแคว้นเหลียวสังหารจึงทำให้ขาดผู้บังคับบัญชา และยิ่งกว่านั้นท่านพ่อตาแม่ยายของเขาก็ป่วยหนักไม่อาจเดินทางไกลได้หากจะร้องขอความช่วยเหลือจากทางครอบครัวบิดามารดาก็คงไม่ช่วยเป็นแน่เขาจึงตัดสินใจจ้างคู่สามีภรรยาสกุลเหลียงมาดูแลนางกับครอบครัวแล้วมอบเงินไว้ให้ก้อนหนึ่ง จากเมืองเย่วมายังเมืองซีฮันค่อนข้างไกลใช้เวลาวิ่งมา5วันนั่นไม่ใช่อุปสรรคแต่สภาวะสงครามต่างหากที่เขาไม่อาจปลีกตัวกลับมาเยี่ยมได้เขาต้องเข้าไปจัดทัพเสียใหม่กว่าจะลงตัวทางด้านทิศเหนือก็ยังถูกศัตรูประชิดหนักไม่แพ้กันพี่ชายของเขาจึงจำต้องไปประจำช่วยที่นั่น ทำได้แค่การส่งจดหมายให้กับหยวนจื่อที่ขออาสาติดตามไปด้วยแต่แท้จริงแล้วอีกฝ่ายมาเพื่อจับตาคอยดูเขา ส่วนหยวนจื่อเองก็ถูกหลัวเย่หลินปั่นหัวว่าหากไปทำงานกับแม่ทัพใหญ่จะได้ขึ้นตำแหน่งไวกว่า ปัจจุบัน ดังนั้นจดหมายระหว่างท่านกับฮูหยินจึงถูกสับเปลี่ยนตลอด เงินทองที่มอบให้กับฮูหยินในแต่ละครั้งก็ถูกคุณหนูหลัวยึดไปหมดนั่นจึงเป็นเหตุให้ท่านไม่อาจรับรู้เรื่องราวต่างๆในช่วงที่ประจำอยู่เมืองเย่วขอรับ หลังจากที่ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสฮูหยินก็ได้ส่งจดหมายให้ท่านอีกหลายฉบับเรื่องการเสียชีวิตของท่านผู้เฒ่าทั้งสอง แต่จดหมายไม่เคยถึงท่านอีกเลย เพราะมันถูกเผาทิ้งทั้งหมดจึงกลายเป็นว่าขาดการติดต่อไปเลย และท่านก็ยังความจำเสื่อมอีก สารเลวแม่ทัพหนุ่มขบกรามแน่นมือทุบโต๊ะจนพังถึงว่าเหตุใดลูกเมียเขาถึงได้ลำบากเช่นนี้ไม่ต่างจากขอทานข้างถนนดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความกรุ่นโกรธอยากจะบีบคอคนกระทำให้ตายเสียตอนนี้ ข้าน้อยผิดเองที่หลงเชื่อนางไม่ดูความเป็นจริง ทำให้ฮูหยินและลูกต้องลำบากข้าน้อยสมควรตายขอรับหยวนจือคุกเข่าก้มหน้าแนบพื้นด้วยความสำนึกผิด ตอนนี้เขาได้เล่าความจริงที่ทนเก็บเอาไว้มานานแล้วหากท่านแม่ทัพจะฆ่าเขาทิ้งนั่นก็สมควร ข้าไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้หรอก เพราะเจ้าต้องไปเป็นพยานเอาผิดกับหลัวเย่วหลิน เขาจะทำให้นางรู้ว่าอยู่มิสู้ตายนั้นเป็นอย่างไรและต้องได้รับความลำบากยิ่งกว่าภรรยาและลูกๆของเขาเสียอีก นอกจากคุณหนูหลัวแล้วยังมีคนอื่นอีกหรือไม่เซียวหลังเฉินเอ่ยถามเขารู้สึกสะเทือนใจเป็นที่สุดถึงว่าเหตุใดน้องชายถึงขาดการติดต่อไปเลย แต่ตอนนั้นคิดว่าเพราะเครียดเรื่องการรบจึงไม่ได้เอะใจไม่คิดว่าเพียงแค่กลอุบายง่ายๆจะทำให้เกิดเรื่องราวน่าเศร้าเช่นนี้ ไม่มีขอรับแม่ทัพหลัวถึงแม้จะตามใจคุณหนูหลัวมาตลอด แต่ก็ไม่เคยคิดทำเรื่องชั่วๆนอกจากเรื่องการสับเปลี่ยนจดหมายก็มีเรื่องที่นางจ้างคนมาลวนลามฮูหยินแต่โชคดีมีคนมาช่วยไว้ แล้วก็ให้คนเหล่านั้นโพธนาไปทั่วว่าฮูหยินถูกท่านแม่ทัพทิ้งไม่ใยดีจึงกลายเป็นเรื่องนินทาอยู่นานหลายเดือนหยวนจือเอ่ยต่อ เจ้าสารเลวสกุลตู้ใช่หรือไม่เซียวหลังหยาเอ่ยมันคือคนที่เขาเคยไปอาละวาดจนบาดเจ็บหนักคราวนั้นเขาน่าจะเอามันให้ตายไปเลย ใช่ขอรับ ทำไมเจ้าถึงได้หลงเชื่อนางทำเรื่องเลวร้ายได้ถึงเพียงนี้เจ้าไม่สงสารฮูหยินกับคุณชายคุณหนูบ้างหรือซ่งเหมาที่ทนฟังมานานเอ่ยเพียงเพราะหลงสตรีนางเดียวแต่กลับทำลายถึง4ชีวิต ข้ามันโง่เขลาจริงข้าสมควรตายเขาไม่อาจสู้หน้าฮูหยินได้เลยไม่เลยจริงๆเฝ้าไว้ให้ดี พรุ่งนี้ข้าจะไปคิดบัญชีกับหลัวเย่วหลินดวงตาท่านแม่ทัพวโรดก่อนจะไปเขาต้องวางแผนให้ดี เซียวหลังหยากลับมาถึงบ้านก็รีบพุ่งเข้าไปสวมกอดภรรยาแน่นน้ำตาไหลพูดพร่ำเพ้อแต่คำว่าขอโทษ จนเมิ่งจืออี้มึนงงไปหมดแล้วดีที่เจ้าก้อน3คนไม่อยู่เพราะไปเดินเล่นกับพี่เลี้ยงไม่อย่างนั้นคงได้ตั้งคำถามว่าท่านพ่อร้องให้งอแงทำไม อี้เอ๋อข้าขอโทษเจ้าข้าผิดเองที่เชื่อใจคนชั่วพวกนั้นข้าขอโทษ เดี๋ยวสิท่านเป็นอะไร อย่างมู่อันผู้เป็นมารดาถึงกับงงงวยเมื่อเห็นบุตรชายเอาแต่ร้องไห้พร่ำเพ้อ จึงได้หันไปสบตากับบุตรชายคนโตเพื่อขอความกระจ่างและเดินตามออกไปด้านนอก เซียวหลังเฉินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้เป็นมารดาฟังทำเอาคนเป็นแม่เดือดจัดไม่คิดว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเช่นนี้ที่ผ่านมาตลอด4 ปีสะใภ้และหลานๆของนางต้องเจอกับสิ่งใดบ้างแค่คิดก็อดสูแทนแล้วกว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้ต้องสู้ชีวิตขนาดไหน แม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะไม่มีวันยอมให้คนที่ทำร้ายหลานข้าได้เชิดหน้าแน่ ท่านแม่ใจเย็นๆขอรับรักษาสุขภาพด้วยเขากลัวมารดาจะเป็นลมล้มพับไปเสียก่อน ด้านเมิ่งจืออี้นางต้องคอยปลอบคนตัวโตที่เอาแต่ร้องให้กอดนางไม่หยุดซ้ำยังสะอึกสะอื้นเหมือนเจ้าก้อนไม่มีผิดมือเล็กลูบหลังเขาไปมาปล่อยให้ร้องให้จนหมดแล้วค่อยถามความเป็นจริง อึกอี้เอ๋อที่ผ่านมาลำบากมากใช่หรือไม่ มันผ่านไปแล้ว อย่าได้คิดถึงมันอีกเลย ตอนนี้นางกับลูกอยู่กันอย่างสุขสบายก็ดีแล้ว เจ้าก้อนก็เริ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์ดูเสี่ยวอูสิแก้มจะแตกแล้ว ข้าเพิ่งได้รู้ความจริงจากปากของหยวนจือว่าสิ่งที่ผ่านมานั้น เจ้าต้องทนลำบากแค่ไหนต้องทนสายตาดูหมิ่นเหยียดหยามแค่ไหนเขารู้สึกขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้นางความจำเสื่อม จะได้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวอันขมขื่นที่ผ่านมา ตกลงเขาเล่าสิ่งใดให้ท่านฟังบ้างใหญ่ท่านถึงได้ร้องไห้ขนาดนี้นางอดยิ้มคำใบหน้าของเขาไม่ได้น้ำนุ่มตาไหลเป็นทางจึงใช้ผ้าเช็ดหน้าซับให้ เซียวหลังหยาชั่งใจว่าจะเล่าให้นางฟังดีหรือไม่เพราะไม่อยากให้นางเก็บเอาไปคิดอีกจึงเลือกที่จะเอ่ยบอกแค่เรื่องการถูกสับเปลี่ยนจดหมายเท่านั้น เพราะข้าเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปไม่ได้คิดระแวงจนมันทำร้ายเจ้ากับลูก เลวจริงๆข้าอยากเห็นหน้ายายคุณหนูหลัวนั่นพาข้าไปทีเมิ่งจืออี้เดือดจัดอยากแก้แค้นให้กับเจ้าของร่างถึงว่าสิมีสามีเป็นถึงแม่ทัพแต่กลับอยู่อย่างยาจกเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งตอนนางเข้ามาร่างใหม่ๆดูไม่ได้เลยทั้งแม่ทั้งลูก พรุ่งนี้ข้าจะไปคุมตัวนางไปรับโทษที่ศาล ไปศาลคงได้รับโทษไม่หนักข้า ที่เป็นเจ้าทุกข์ขอจัดการเองได้หรือไม่นางสบตากับเขาเรื่องนี้นางจะไม่ยอมให้เจ้าของร่างถูกกระทำฝ่ายเดียวแน่ๆมันต้องเอาคืนให้สาสม วันรุ่งขึ้นเซียวหลังหยาพร้อมด้วยภรรยามารดาพี่ชายเดินทางไปยังจวนแม่ทัพหลัวผิงอันซึ่งก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าบ้านซึ่งไม่รู้ว่าเหตุใดถึงได้มาเยือนถึงเรือนผู้เป็นภรรยาแอบกระซิบกับสามีการที่อีกฝ่ายมาครานี้จะมาสู่ขอบุตรสาวคนเล็กหรือเปล่า แต่ก็ทำให้คนแม่ยิ้มแห้งเมื่อเซียวหลังหยาเอ่ยถึงเรื่องที่มาในวันนี้ชัดถ้อยชัดคำเรื่องจะเอาผิดกับหลัวเย่หลินในข้อหาสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของตนคนเป็นพ่อถึงกับลมออกหูคุกเข่าขอขมาแทนบุตรสาวแต่เขาไม่มีทางยอมรับแน่ แม่ทัพหลัวฮูหยินเราต่างก็เป็นพ่อแม่คนคงจะรู้ดีว่าการที่บุตรสาวของพวกท่านทำเยี่ยงนี้มันสมควรแล้วหรือหากบุตรชายข้าไม่เอะใจเดินทางกลับมาที่แดนใต้มีหรือจะรู้ว่าได้สร้างครอบครัวเอาไว้ที่นี่พวกท่านเห็นสมควรว่าอย่างไรอย่างมู่อันเอ่ยถามใบหน้าเชิดรั้นอย่างผู้ดีชั้นสูงสายตานางกวาดมองสองสามีภรรยาอย่างตำหนิที่อบรมลูกได้แย่อย่างนี้ ข้าน้อยขออภัยเสี่ยวฮูยินข้าน้อยบกพร่องต่อการอบรมบุตร ขอให้ท่านเห็นใจด้วยเถิดเจ้ากะหลัวฮูหยินก้มหน้าสำนึกผิดที่ผ่านมานางตามใจบุตรสาวคนเล็กมากจนเกินไปจึงได้เกิดเรื่องเช่นนี้ ฮึดเห็นใจหรือแล้วบุตรสาวเจ้าเห็นใจสะใภ้และหลานหลานข้าหรือไม่ เจ้าไม่พูดเอาแต่ได้หรือไงอย่างมู่อันตวัดเสียงดังลั่นด้วยความโมโหจนเมิ่งจื่ออี้ต้องรีบเข้าไปประคองเพื่อให้ใจเย็นลง ข้าสำนึกผิดแล้วขอรับเชิญท่านแม่ทัพใหญ่และฮูหยินผู้เฒ่าจัดการนางได้ตามที่เห็นสมควรเถิดหลัวผิงอันจนปัญญาความผิดของบุตรสาวนั้นไม่น่าให้อภัยจริงๆมันเกินกว่าที่คนดีๆเขาจะทำกัน ไม่ได้นะท่านพี่ท่านจะทิ้งลูกหรืออย่างไรคนเป็นภรรยาร้องปฏิเสธลั่นอย่างไรนางก็ไม่ยอมให้บุตรสาวถูกทำโทษ เจ้าเงียบเถอะฮูหยินพ่อบ้านหลัวไปเชิญคุณหนูมาที่นี่ข้าจะถามความจริงกับนางเขาเป็นถึงแม่ทัพแดนใต้หากไม่อาจให้ความยุติธรรมได้สมควรแล้วหรือที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ถือว่าท่านแม่ทัพหลัวตัดสินใจถูกแล้ว ในเมื่อบุตรธิดาของตนทำเรื่องเลวร้ายบิดามารดาก็มีส่วนผิดข้านับถือท่านจริงๆขอรับเซียวหลางเฉินเอ่ย ถึงแม้จะไม่มีลูกแต่เขาก็รู้ว่ามันยากมากแค่ไหนที่จะตัดใจให้ลูกรับโทษ เพียงไม่นานหลัวเย่หลินก็เดินเข้ามาในห้องรับรองด้วยใบหน้าเคร่งเครียดทว่ายังแซงยิ้มให้กับทุกคนในนี้จนเมิ่งจืออี้อดเบ้ปากมองบนไม่ได้ ตอแหลเก่งจริงๆคารวะท่านแม่ทัพใหญ่ท่านผู้อาวุโสนางปั้นหน้ายิ้มเสมือนคนไร้ความผิด แต่ในเมื่อไม่มีหลักฐานใครจะเอาความนางได้ป่านนี้หยวนจือก็คงตายไปปอโลกแล้ว ท่านแม่ทัพเซียวบอกว่าเจ้าสลับจดหมายของเขามาตลอด จริงหรือไม่ ท่านพ่อลูกหรือจะคิดทำวันๆลูกก็อยู่แต่ในจวนเย็บปักถักร้อยท่านก็เห็นนี่ใครกันบังอาจมาใส่ความลูก นางถือคติในเมื่อไม่รับผิดเสียอย่างใครจะทำอะไรได้ ดูคุณหนูหลัวจะมั่นใจเหลือเกินว่าตัวเองไม่เคยกระทำผิดเซียวหลังหยาเอ่ยเยียบเย็นเขาแทบอยากพุ่งไปบีบคอเล็กๆนั่นให้แหลกคามือ ท่านแม่ทัพพูดอย่างนี้ท่านมีหลักฐานหรือเจ้ากะคนทำผิดยังคงเชิดหน้าไม่ยอมความ แล้วถ้าข้ามาเป็นพยานและคุณหนูจะยอมรับผิดหรือไม่หยวนจือเดินเข้ามาในห้องรับรองโดยมีซ่งเหมาคอยประคอง เจ้ายังไม่ตายหรือดวงตาของนางเบิกกว้างเมื่อไม่คิดว่าคนที่นางสั่งฆ่าไปแล้วกลับยังยืนอยู่ที่นี่ได้ไม่จริง เฮ้ย หยวนจือเพียงแค่ข้าไม่รับรักเจ้าถึงกับมาใส่ความข้าเชียวหรือท่านพ่อมันผู้นี้ลักลอบเข้าห้องนอนข้าบ่อยครั้งท่านต้องจัดการนะเจ้ากะ นางหันไปฟ้องกับบิดา ดูถ้าเจ้าจะยังไม่สำนึกนะเซียวหลังเฉินถึงกับสายหน้าเอือมระอาในการแสดงละครของนางทั้งที่ใบหน้าตอนนี้ดูหวั่นวิตกไปหมด สองสามีภรรยาสกุลตู้ถูกนำตัวเข้ามาเพื่อเป็นพยานอีกเสียงพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่หลัวเย่หลินเป็นคนสั่งให้ไปทำร้ายด่าทอเมิ่งจืออี้หากทำได้ก็จะได้รับรางวัลทุกครั้งไป ไม่จริงพวกเจ้าพากันโกหกใส่ร้ายข้าไม่จริง เมิ่งจืออี้ถึงกับพรูลมหายใจไม่คิดว่าเย่หลินจะหน้าด้านหน้าทนปฏิเสธได้ถึงเพียงนี้ นางต้องเล่นละครบ้างแล้ว คุณหนูหลัวผู้เพียบพร้อมอย่างท่านไม่คิดว่าจะมาอิจฉาคนต่ำต้อยเช่นข้า แต่ก็นั่นละหากเป็นข้าก็คงเจ็บใจไม่น้อยที่ถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นท่านถึงกับวางแผนเอาตัวเข้าแลกเพื่อปีนเตียงสามีข้าจริงหรือ นางมองอีกฝ่ายตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างเย้ยหยันและนั่นทำให้อีกฝ่ายดิ้นเร่าด้วยความโกรธที่นางรู้ก็เพราะท่านน้าเหลียงเล่าให้ฟัง ข้าไม่เคยอิจฉาเจ้า เจ้ามีสิ่งใดให้ข้าอิจฉาเล่า นี่ไง บุรุษรูปงามเป็นถึงแม่ทัพใหญ่แต่สุดท้ายเขาก็เลือกข้าที่ท่านดูถูกหนักหนาว่าเป็นหญิงชั้นต่ำ นางเดินไปคล้องแขนของสามีแล้วเอนหัวซบไหล่เขา มองอีกคนอย่างคนเหนือกว่าทำเอาอีกฝ่ายหัวร้อนจนเสียการควบคุม เซียวหลังหยารู้ว่าภรรยานั้นอยากจะแกล้งอีกฝ่ายจึงได้ตามน้ำยกมือกอบกุมมือเล็กของนางเอาไว้อย่างหวงแหนสายตาที่มองก็อ่อนโยนจนคนอื่นรู้สึกได้ชาตินี้ข้าจะรักเจ้าเพียงผู้เดียว เมิ่งจืออี้เจ้ากรีดนางร้านนางแพทยาทำไม เจ้าถึงได้เขาไปครอง คุณหนูที่กิริยาเรียบร้อนเสมอมาถึงกับกรีดร้องลั่น แม้กระทั่งผู้เป็นบิดายังตกใจกับอาการของบุตรสาวความอิจฉาริษยาที่เห็นคนทั้งคู่แสดงความรักให้กัน ยิ่งทำให้นางบ้าคลั่ง หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าบอกให้หยุด เพีย คนเป็นพ่อถึงกับยกมือฟาดใบหน้าบุตรสาวจนหน้าหันเพื่อสงบสติอารมณ์เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่านางจะบ้าคลั่งได้ถึงเพียงนี้ อับอายนะ เจ้าเป็นถึงคุณหนูสูงศักดิ์แต่กลับกรีดร้องเพียงเพราะชายคนหนึ่งเขาเลือกคนอื่นอย่างนั้นหรือ ท่านพ่อ หลัวเย่วหลินเอ่ยเสียงแผ่วนางไม่เคยถูกบิดาตบตีมาก่อนแต่แล้วทำไมกัน ฮือ นางถึงกับปล่อยโฮลั่นสุดกายนั่งลงกับพื้น เจ้าไม่ได้ด้อยกว่าใครเลยหลินเอ๋อ แต่เหตุใดเจ้าถึงได้คิดทำร้ายคนอื่นได้ถึงเพียงนี้ คนเป็นพ่อน้ำตาไหลเป็นเพราะเขาตามใจนางมาตลอดใช่หรือไม่ อยากได้สิ่งใดก็หาให้จึงไม่รู้จักการสูญเสียเป็นเขาเองที่อบรมดูแลลูกแบบผิดๆ พวกมันสมควรแล้ว ในเมื่อข้าไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังอยู่อย่างมีความสุข คนทำผิดยังไม่คิดสำนึกหันไปมองสองสามีภรรยาที่ยังเกาะกันแน่นด้วยความโกรธ ท่านแม่ทัพข้ามอบนางให้กับท่านอยากลงโทษอย่างไรก็เห็นแต่สมควรเถอะ หลัวผิงอันเอ่ยเสียงอ่อนมาถึงขั้นนี้นางยังไม่คิดสำนึกผิดอีกเขาก็จนปัญญาจะช่วยแล้ว จื่ออี้ เจ้าอยากลงโทษนางเช่นไรดี เจ้าเป็นคนที่ถูกทำร้ายมากที่สุด เซียวหลางหยาเอ่ยถามความเห็นของภรรยา ส่งนางไปเป็นทาสลิ้มรสความทุกข์ทรมานเสียบ้าง จะได้รู้สำนึกว่าอย่าดูถูกคนอื่นและอย่าคิดร้ายคนอื่นอีก นางอยากให้อีกฝ่ายได้รับผลกรรมอย่างแสนสาหัสให้สมกับที่เจ้าของร่างได้รับมาตลอด4 ปี ตามที่เจ้าเห็นสมควรเว่ยฉีซ่งเหมาส่งคนพวกนี้ไปที่ศาลเมืองซีฮันจัดการส่งหลัวเย่วหลินกับหยวนจือไปเป็นทาสที่เมืองแร่ทางเหนือ ส่วนสองสามีภรรยาสกุลตู้ให้ศาลลงโทษตามเห็นสมควร ขอรับท่านแม่ทัพ ไม่นะท่านพ่อท่านแม่ข้าไม่ไปหือช่วยข้าด้วย หลัวเย่วหลินคลานเข่าไปหาบิดาตัวเองร้องให้ฟูมฟาย เจ้าไปสำนึกผิดที่นั่นเถอะ ในเมื่อข้าอบรมสั่งสอนเจ้าไม่ได้แล้ว ผู้เป็นบิดาหันหน้าหนีเพื่อซ่อนน้ำตาแห่งความเสียใจเอาไว้ ส่วนภรรยาของเขานั้นเป็นลมล้มพับไปแล้ว ขอบคุณแม่ทัพหลัวที่ให้ความยุติธรรมกับสะใภ้และหลานของข้า พวกเรากลับกันเถอะ ใครบ้างจะไม่เสียใจที่ต้องยอมรับคำลงโทษของบุตรเช่นนี้มันก็ไม่ต่างจากการแหวกออกตัวเองแล้วควักหัวใจออกมากรีด แต่ในเมื่อบุตรตัวเองทำผิดก็ต้องยอมรับในผลกรรมที่ก่อ ขอบคุณท่านแม่ทัพที่ไว้ชีวิตข้าน้อยเซียวฮูหยินข้าน้อยขอโทษขอรับ เขาอยากเอ่ยคำขอโทษมานานแล้ว เจ้าก็ควรไปสำนึกผิดที่นั่นแล้วดูแลนางด้วยละ เป็นหญิงตัวคนเดียวนางก็อดห่วงไม่ได้ ก็หวังเพียงแค่ว่าอีกฝ่ายจะสำนึกผิดในเร็ววัน ขอรับฮูหยินขอบคุณขอรับ หยวนจือคุกเข่าเพื่อเป็นการขอขมาครั้งสุดท้าย เซียวหลังหยากุมมือภรรยาแล้วส่งยิ้มอบอุ่นให้กับนางจูงมือกันออกไปไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเขาก็พร้อมจะปกป้องนางตลอดไป เมิ่งจืออี้ เจ้าเห็นแล้วใช่หรือไม่คนที่คิดทำร้ายเจ้ากับลูกได้รับโทษอย่างสาสมแล้วหลับให้สบายเถอะนะ